เอ่อคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าลืมกระเป๋าค่ะ
อุ๊ย ลืมกระเป๋าจริงๆด้วยขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ลูกค้าที่ร้านก็ชอบลืมของบ่อยๆนะคะคราวหลังก็ระวังด้วยนะคะ
ค่ะ เอ่อแล้ว เงินที่อยู่ในกระเป๋าเหรอคะ
เงิน เงินอะไรเหรอคะ
ก็ เงินฉันที่อยู่ในกระเป๋าไงคะเธอเอาไปหรือเปล่า
เออเปล่านะคะ หนูไม่ได้เอาไปนะคะ
ลบถ้าเธอไม่ได้เอาไป แล้วใครเอาไปอ่ะ
อ๋อ หนูแค่เห็นคุณลูกค้าลืมกระเป๋า หนูก็เลยหยิบมาให้ แต่หนูไม่ได้ยุ่งกับกระเป๋าเลยนะคะ
นี่เธอจะบอกว่าฉันสร้างเรื่องขึ้นมาเองเหรอ
อ๋อ เปล่านะคะ หนูไม่ได้
ใจเย็นก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
หรือว่านายเป็นคนเอาไป
ผมเป็นผู้จัดการร้านครับ
ผู้จัดการร้านเหรอมาก็ดีละพนักงานของคุณน่ะสิขโมยเงินฉันไป
ผู้จัดการคะ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ หนูแค่เห็นคุณลูกค้าลืมกระเป๋า หนูก็เลยหยิบมาให้ แต่หนูไม่ได้เอาอะไรไปจริงๆนะคะ
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วมันจะเป็นใคร หรือว่าเธอคิดว่าเป็นฉันนะฮะ ในร้านนี้เนี่ยมีแค่เธอกับฉันสองคน คืนลูกค้าไปซะ
หนูไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
นี่ ดูจากสารรูปของเธอนะก็รู้แล้วว่าจน ไม่มีปัญญาหาเงินแล้วเหรอถึงได้มาขโมยเงินของคนอื่นเขาอะ
พิม รีบคืนเงินลูกค้าไปซะเรื่องมันจะได้จบอะ
ผู้จัดการจะให้หนูพูดยังไงคะ หนูไม่ได้เอาไปจริงๆ
นี่ ถ้าเธอมั่นใจอะฉันขอค้นตัวหน่อย
ได้ค่ะ ถ้างั้นค้นเลยค่ะ อยากค้นก็ค้นเลย
แล้วนี่มันคืออะไรฮะ เงินที่เธอได้ไง
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะแต่หนูไม่ได้เอาไปนะคะ
นี่พิมพ์ รีบคืนของที่คุณขโมยอะให้ลูกค้าไปซะ แล้วก็ออกไปจากร้านนี้ด้วยเพราะร้านเนี่ยไม่ต้องการพนักงานแบบคุณ
ผู้จัดการคะ หนูทำงานที่นี่มาห้าปีแล้วนะคะ ผู้จัดการไม่เชื่อคำพูดหนูสักคำเลยเหรอคะ
ผิด ก็ต้องว่าไปตามผิด เดี๋ยว เธอจะไปไหนแล้วของฉันล่ะใครจะรับผิดชอบ
จะให้รับผิดชอบยังไงล่ะคะ ก็หนูไม่ได้เอาไปอ่ะ
เรื่องนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหักจากเงินเดือนของเขาเอง
ไม่ได้นะคะ ผู้จัดการ ผู้จัดการทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่ได้อะ หรือว่าเธออยากนอนในคุกอะฮะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ร้านนี้นี่โชคดีจังเลยนะคะที่มีผู้จัดการแบบคุณนะคะ
<laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ และไม่ต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าผมเนี่ยเป็นของผมแบบนี้อยู่แล้ว
ไหนเงินล่ะไหนผู้จัดการบอกว่าจะเอาเงินให้ฉันไงถ้าไม่เอามาให้อ่ะฉันแจ้งตำรวจ
เออคุณลูกค้า ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจัดการเอง นี่พิมพ์ เธอรีบไปหาเงินมาใช้คุณลูกค้าคนนี้เดี๋ยวนี้นะ ถ้าหาไม่ได้ก็ แจ้งตำรวจแน่
ผู้จัดการก็หักเงินเดือนหนูไปแล้วไงคะผู้จัดการยังจะแจ้งความมาจับหนูอีกเหรอคะ
ได้ ฉันพูดดีๆเนี่ยไม่ชอบใช่ไหม สงสัยต้องให้ฉันใช้ไม้แข็ง แจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เอ่อผมว่าคุณไม่ต้องแจ้งตำรวจหรอกมั้งครับ
นี่แกเป็นใครพวกเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่พวกเดียวกันอ่ะ แล้วจะมาเสนอหน้าทำไมฮะจะไปไหนก็ไปไป
ผมว่าพวกคุณสองคนมากกว่านะครับที่ควรถูกตำรวจจับอะ
ฉันเป็นถึงผู้จัดการร้านนี้ อย่ามาปักปำฉัน
นี่น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ลืมกระเป๋านะเขาตั้งใจลืมเอาไว้เพื่อสร้างสถานการณ์อะ และผู้จัดการของน้องเนี่ย ก็จะหลอกเอาเงินเดือนของน้องอะ
<laughs> พูดจาเหมือนมีหลักฐานนะ ไหนอะหลักฐาน
นี่ครับ
นี่น็อต เดี๋ยวใช้แผนเดิมนะ ฉันอะจะเข้าไปหลอกไอ้พนักงานหน้าโง่ๆของแกก่อน เหมือนคนก่อนไง
ออน ฉันว่า เงินไม่น่าพออะ
แกก็ใช้อำนาจผู้จัดการของแกสิหักเงินเดือนมันเยอะๆจะได้มีเงินเยอะๆไง
ได้ได้ได้มันก็ตามแผนแล้วกันเดี๋ยวแกเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วไปหลอกมันนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจัดการมันเอง
เออ
เออเออคุณคุณคือคุณปั่นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ คุณปั่นครับ คุณมาร้านทำไมคุณไม่บอกผมล่ะผมได้ต้อนรับคุณอย่างดีไง
ถ้าผมบอกผมก็ไม่ได้อยู่เห็นพฤติกรรมของพนักงานของผมเซ่ นี่ผมไม่คิดเลยนะว่าการที่นานๆผมจะมาสักครั้งหนึ่งเนี่ยจะมาเจอแจ็คพอตขนาดนี้ เชิญพวกคุณสองคนเนี่ยไสหัวจากร้านผมด้วยนะครับ แล้วคุณอ่ะอย่ามาเหยียบที่นี่อีกนะเพราะผมไล่คุณออก ไปเซ่ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจอ่ะ
ออนกลับเว้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ้านี่เธอจะไปไหนอะ
หนูถูกผู้จัดการไล่ออกแล้วค่ะหนูก็เลยจะ
นี่เธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะเธอทำงานอยู่ที่นี่ต่อเถอะแล้วก็รักษาความซื่อสัตย์ของเธอไว้ด้วยล่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืม เออนี่วันนี้เธอกลับได้เลยนะดูว่าทางเธอน่าจะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ขอบคุณค่ะ